กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา สุ่มมิตามะกันนะครับ ซึ่งมิตามะ จะเป็นมิตามะใหม่นะครับ ผมได้ฟาร์มมานะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ อันสุดท้ายนี้เลย มีอยู่ สามพันห้าร้อย เก้าสิบเจ็ด เกรดนะฮะวิขาดอีกนิดเดียวเองอะ อีกนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ มิตามะตรงนี้หามาได้ยังไง เดี๋ยวพาไปดูก่อน แล้วก็จะแนะนำทีมด้วยนะฮะ ด่านจะเป็นด่านนี้มิตามะใหม่ ปึ๊บเข้าไปตรงมิตามะนะครับ นี่ด่านสุดท้ายเลยนะฮะ เข้ามา ด่านที่ผมฟาร์มจะเป็นด่านที่สามนะครับ เพราะว่าด่านที่สี่มันดูจะยากเกินไป ของจะต้อง full นิดนึงนะครับ แต่ว่า ฟาร์มด่านที่สามก็ไม่ได้แย่นะครับ ของอาจจะไม่ต่างกันมาก ก็ยังพอดูดูวิถีได้ ยังพอได้มิตามะหกดาวบ้างนะครับ ต่อให้ฟาร์ม stage ที่สี่เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้หกดาวเสมอไปนะครับ เพราะงั้นเนี่ยดวงก็อาจจะห่างกันไม่มาก เพราะงั้นผมฟาร์มอันสามแล้วกัน ไปไปดูกันเลย ทีมมันจะมีสองทีมที่ใช้นะครับ ทีมแรกที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นทีมโอทาเกะ นะฮะ อ่ะให้น้องซาจิกิมายืนเอาไฟนิดนึง ให้ตัวอื่นตายแล้วก็ให้โอทาเกะได้ buff นะครับ มาถึงจะเป็นอย่างนี้ตุ้ม แล้วก็มิตามะจะเป็นสามบอส สามบอสเลยนะครับ เห็นปะสามบอสนะฮะ ตีประมาณสองรอบก็ เรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ตึบแล้วก็ชนะ แค่นี้เลยนะครับ stack ไม่สูงไม่สูงมากนะครับ cri damage แค่สองร้อยเองมั้ง ส่วนอันนี้นะครับ ผมจะเล่นเป็นอิบารากินะครับ ส่วนใหญ่อิบารากิด่านด่านนี้จะค่อนข้างดีนะ เพราะว่าพี่แกบีบแรงนะครับ บีบแรงมาก อ่ะรอดู ใช้อันโดนบึ้มไปก่อนนะ เพราะว่าเก็บ stack นิดนึง แล้วก็ยิ่งตัวละครลูกน้องเยอะเนี่ย อีบาจะบีบแรงขึ้น จะบีบบอสตายเลย นะครับ
どんなに遠い道のりでも、
อ่าเอ็นมุมา buff นิดนึง
我は必ず縁
หรือจะใช้น้องเซนฮิเมะก็ได้นะ แทนเอ็นมุ ตูม อ่าเห็นปะลูกน้องมาเพิ่มขึ้น แล้วพออีบาบีบก็จะแรงขึ้นนะครับ ตูม เห็นปะบีบทีเดียวหายเลยอันสาม นะฮะ แล้วของที่เราได้เนี่ย ก็จะประมาณนี้ ปิ้ง สามสิบเศษนะครับ อันนี้คือ buff หมดแล้ว ถ้าเกิดมี buff จะได้ประมาณหกสิบเศษ นะฮะ อ่าเนี่ยเห็นปะ buff ศูนย์ละ ด่านจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าอีบาเนี่ยแรงนิดนึงนะ ของผมจะแรงค่อนข้างแรง เดี๋ยวจะให้ดูตัว damage ที่เราใช้ นะฮะ
氷雪が溶けてしまうその時まで
อ่า อันดนนะครับไม่มีอะไรมาก ไม่แรงมาก
そばにいる。
อันดนเอาไว้ buff เฉยๆ
今度はどんな物語なのかい？
นะครับ stack ประมาณนี้ โอ้โห มีความกระตุกนิดนึง <laughs> เออ เฉยเลยนะฮะ อ่ามีแต่ว่าประมาณนี้ ทำไมมันกระตุกวะ หน้านี้ก็ปกตินะ หรือว่ามันจะกินนี่ไป
氷雪が溶けてしまうその時まで
อ่ะ ต่อไปนะครับ อิบารากิ เป็นพูดเงา
そばにいるから。
なかなか言うことを聞かん。
จะใส่เป็น crit damage น้อยลงกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าใส่เป็นมิตามะบอสแทนก็ได้นะครับ แรงเหมือนกัน จริงๆมีอันดนกับเนี้ย ก็อาจจะช้าลงนิดนึงนะครับ ได้ของน้อยลงนิดเดียว แต่ก็ไม่ต่างกันมาก แล้วก็ตัวสุดท้ายโอทาเกะสามบอส อ่า ประมาณนี้เลย คีร้อย crit damage เท่านี้เองบวก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ speed ก็ไม่ค่อยเยอะ ไม่มีอะไรเยอะมากนะครับ เล่นถูๆไถไปก่อนนะฮะ ต่อไปนะครับ เราจะมาหามิตามะกันนะครับ ซึ่งมิตามะที่ผมอยากจะได้ในตอนนี้เนี่ย อ่ะ อันเนี้ยมันจะมาเป็นสุ่มมิตามะแบบสามอันนะ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เห็นปะมันจะมีมิตามะใหม่เข้ามาหนึ่งอัน แล้วเราก็เลือกว่าจะเอามิตามะอันไหนนะครับ เราก็เลือกอันนี้ไปก่อน เราจะหามิใหม่กันนะครับ หุ้ย crit damage แต่ว่า stat ไม่ค่อยสวยมาก จะใช้อันนี้สองร้อยแต้มในการหานะ อ่ะ เราก็เลือกมิตามะใหม่ไป ปึ๊บ ได้ต้าน ได้ defense ได้ speed อุ้ยดีนะ ดีดีดีล็อกไว้ อะไรที่เราชอบก็ล็อกไว้นะครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นมิตามะใหม่ ช่องไหน เอช พี เอช พี ดีไหมอ่ะ อาจจะดีเก็บไว้ก่อนอีกนะครับ นะครับ ไปต่อ อันนี้ จึ๊บ เอช พี อ่า ถือว่าดีนะ เพราะอันนี้เป็นมิตามะ support นะครับ อาจจะดีก็ได้ อันนี้แหละ Phoenix อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ปึ๊บ อ่า น้อง mermaid เอ้ย มีสองอันเลยอ่ะ เป็น defense ด้วย แต่จริงๆผมอยากได้เป็นไอ้นี่มากกว่า ไปต่อนะครับ เอาอันไหนดี เอาเป็นอัน อัน อันนี้แล้วกันนะครับ Attack โอ้โห ถือว่าดีนะ มึบเข้าไป เฮ้ย อันนี้ Attack คุยมี critical ด้วย ล็อกเลยนะครับ ล็อกเลย ของดี ต่อ อันนี้จะมี อ่ะ อันนี้แล้วกัน ผมอยากได้อันนี้มากกว่า Attack Attack Speed โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะ ไปต่อ ไปต่อ Phoenix เยอะจังอ่ะ ทำไม Phoenix เยอะจัง อุ้ย crit damage speed เอ้ย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ยาวไป ปึ๊บ อ่า มีตมาอันนี้ผมชอบมาก อุ้ย critical crit damage เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยอีกทีกับเม็ดนี้นะครับ ถ้าได้ critical รัวๆนี่แจ๋ว ปึ๊บ support เอามา support โห ได้ crit ด้วยอ่ะ ถือว่าดีอยู่นะ มึบเข้าไป อ่ะ mermaid มา เอช พี สวยอยู่นะ อันนี้เป็นมิตามาสอง support ได้นะครับ จัดไป Phoenix อีกแล้วอ่ะ อุ้ยแต่ว่าได้ crit อ่ะ เก็บไว้ก่อน ยาวไป อันนี้จะเป็น เอาของอันนี้บ้างดีกว่านะครับ เอช พี โหยังแย่เลย stat แย่มาก อ่ะ แทง ของแทง หุ้ย เอช พี Attack Speed Defense อุ้ยดีดีดีอันนี้ดีครับ เก็บไว้ก่อนเผื่อไว้ สองเม็ดสุดท้ายนะครับ อ่ามา ปึ๊บ ได้ Attack ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันเนี้ย ต่อครับสุดท้าย ของ support แล้วกัน โอเค ก็ถือว่าดีอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ฟาร์มด่านนั้นไม่ค่อยไหว เพราะว่ามันใช้ซูจิเยอะมาก ก็สามารถฟาร์มด่านปกติแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาสุ่มเอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้จะแบบสามารถแบบหาเลือกมิตามะได้เลยว่าจะเอาช่องไหนอะไรยังไงนะครับ สามารถเลือกได้เลย นะฮะ อ่ะประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค เกลือ <laughs> นะฮะ
氷雪が溶けてしまうその時まで
ต่อไปนะครับ มิตามะ ที่เราหามาใช่ไหม
そばにいるから。
ผมจะใช้แบบเป็นหกดาวทั้งหมดเลยนะ เพราะงั้นเนี่ย ห้าดาวเราจะขายทิ้ง นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยว ไอ้พวกสี่ดาวเนี่ย ผมจะขอย่อยไป สี่ดาวลงไปเนี่ยขอย่อยไป เอาไว้เป็น อี พี นะครับ เอาไว้อัพต่อ ขาย โห น่าเสียดายเหมือนกันนะ โห หมดไปเยอะมากเลย น่าเสียดายอะ โอเค หมดยัง โห สามร้อยเลยเหรอ วันนี้วันเดียวผมฟาร์มมะเนี่ย
暖かい雪でも降らないかしら。
ผมฟาร์มแค่วันเดียวเองนะ โอเค โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ มิตามะพวกนี้เนี่ย เราจะมาทำเป็นมิตามะของ support กัน ส่วนใหญ่ที่เราจะเอาเนี่ย ของผมจะเอาเป็นน้องอันนี้ก่อนแล้วกัน น้องคางูก่อนแล้วกันครับคางู
私はあまりにも長く
อ่ะ มิตามะนี้
おぼろげな月は寂しい夢を優しく照らしてくれます。
หาช่องที่เราต้องการ อันนี้เป็น เอช พีเก็บไว้ เอช พี มีฮิตด้วย อันนี้เป็น Defense นะฮะ ช่องนี้มีปะ ไม่มีนะ สงสัยผมจะได้ทำไอ้นี่ก่อนแน่เลย อันนี้เป็นต้าน มี Defense ด้วย มี Defense มีต้าน เก็บไว้ก่อน ผมไปทำอันนี้ก่อนดีกว่า ไอ้ที่มันอึดๆหน่อย น้องนิวไนนะครับ
汚れ仕事は
นี่นะครับ มิตามะน้อง
私が引き受ける。
มิตามะใช้เป็นอันนี้ อันนี้ได้คริ เออ <laughs> เก็บไว้ก่อนละกัน เผื่อจะได้แบบอะไรที่มันแรงๆกว่านี้ อ่ะ ช่องนี้ไงที่เราบอกว่า ได้ของดี เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมิตามะช่องนี้ มีของกินต่อไหม หามิตามะที่เอาไว้แบบอัพต่อนะฮะ ที่เราไม่ได้ใช้ ถ้าไม่มีเราก็อัพอันนี้ไปเลยก็ได้ ปึ๊บ อ่ะ อัพไป ใช้เงินนิดนึง เยอะนิดนึง แต่ว่าทำทำเผื่อไว้ก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียส
調子に乗る。
มา ดูว่าจะได้อะไร ต้าน defense speed อันไหนก็ได้ โอ้โห แบบนี้ไม่ แบบนี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยน่ารักเลยนะ อันนี้ได้อะไรอะได้ defense ได้ เอช พี ยังดีกว่าอีกอะ อันนี้ มีไหมไม่มีนะครับ ช่องนี้ดูเหมือนจะจะเปลี่ยนยากนะ เพราะว่าของมันดี ไหนลองดูช่องนี้ ไอช่องไหนนะที่เราอัพไว้อะ อันนี้ปะ อันนี้ไหม อันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นช่องแรกช่องแรก อ่ะนี่ไง นี่ไงนี่ไงใช่ปะอ่านี่ไง critical ที่เราหวังเอาไว้ตอนแรกนะครับ มาดูกันว่าจะได้ critical หรือเปล่านะครับ ขอให้ได้ critical เยอะๆหน่อย <laughs> จะได้เก็บไว้ใช้นะครับ โอ้โหได้แปดโอ้โหก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะเป็นของใหม่ อืม mermaid เดี๋ยว mermaid เนี่ยผมจะเอาใส่ให้ตัว ตัวอะไรดีที่มันเป็น support
せい、
อ่า
調子に乗る。
สักตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ
私はあまりにも長く
ตัวละครที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างคางูยะ
明けない夜が
ฮิโยริโบ เอมุสุบิ
虚しい幻を飲み込みます。
อย่างเงี้ย ที่มันไม่ต้องโจมตีครับ ใส่ให้ตัวนั้นไปเลย ไหนดูซิ
氷雪が溶けてしまうその時まで
มีไหม อ่ะ เอาน้องก่อนละกัน
そばに
เอ้ยแต่น้องทำ damage นะตัวเนี้ย
世界征服なんかしたくない。
อืม น้องทำ damage เรื่อยๆเลย
私はあまり始末
หรือผมต้องทำฮิโยริโบสองตัว
私が引き受ける。
อาจจะต้องทำสองตัวนะ
かつて抱い
อาจจะต้องรอปั้นอีกสักตัวหนึ่งขึ้นมา
もう思い出せない。やだもう。
อ่ะทำเก็บไว้ที่น้องก่อนแล้วกันนะครับ
何してるのよ。
อ่ะ อันนี้เอาเป็นอันไหนดี อันนี้มี เอช พี เอช พี เหมือนกัน อุ้ยเม็ดเดียวกันเลยอ่ะ อืม ใส่ไปก่อนนะครับ เผื่อไว้ แล้วก็ อันนี้เป็น เอช พี อ่า น้องต้องการอึดๆหน่อย ใส่ เอช พี เข้าไป มิตามะอันนี้เนี่ย จะเป็นสำหรับ support นะ เพราะว่ามันจะมีล้างสถานะนะครับ ใครที่ต้องการล้างสถานะก็มาเล่นอันนี้ดีกว่า
やだもう。
ค่อนข้างจะแนะนำได้
何してるのよ。
อุ้ยเป็นสายแท้งด้วยอ่ะ เป็นสายของแท้งด้วยอ่ะ ดีอยู่นะ ฟูฟูถึกๆไปเลยดีไหม เล่นแบบว่าสายถึกๆไปเลย อันนี้จะมี เอช พี ด้วย อ่า อันนี้มีต้าน มี critical มี crit damage speed อ่ะ อันนี้ละกันนะครับ ประมาณนี้เราจะได้เกาะ อุ้ยนี่ขนาดยังไม่อัพมิตามานะ ได้เกาะบวกมาสองร้อยอ่ะ ได้เกาะบวกสองร้อยอ่ะ เกาะต้นแค่ร้อยหกสิบสี่เอง <laughs> บวก บวกเยอะมากนะครับ ประมาณนี้ ก็มาแชร์ เรียกว่าแชร์ปะ มาสุ่มให้ดูนะครับว่าของเป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อใครจะลองสุ่มนะฮะ ก็ลองเลือกมิตามะดีๆนะครับผม ส่วนข้อมูลคลิปมิตามะว่าอะไรทำยังไงได้ก็ทำเอาไว้แล้วนะครับ สามารถไปย้อนดูได้นะ ลองหาดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ